อัปเดตข่าวสารการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทกระตุ้นเศรษฐกิจคืบหน้าถึงไหนเป็นอย่างไรกันบ้างฟังคลิปนี้ค่ะ ก่อนไปรับชมรับฟังรายละเอียดพร้อมๆกันใครมาดูเป็นครั้งแรกก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะฟังจบแล้วคิดว่าดีมีประโยชน์ก็ต้องกดแชร์ส่งต่อข้อมูลดีๆออกไปด้วยนะคะในคลิปนี้ค่ะมาอัปเดตกันนะคะหลายๆคนก็ยังสอบถามกันเข้ามาในเรื่องของการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาทนะนะเขาแจกกันอย่างไรนะคะอัปเดตล่าสุดตอนนี้เป็นแบบไหนกันแล้วนะคะโดยเงิน หนึ่งหมื่น บาทนี้นะคะจะเป็นเงินดิจิทัลค่ะทุกคนไม่ได้ให้เป็นเงินสดนะคะและก็ยังเป็นนโยบายของพรรคเพื่อไทยอยู่นะคะอัปเดตล่าสุดเนี่ยทางพรรคก้าวไกลนะคะก็ได้ส่งสัญญาณดีถึงพรรคเพื่อไทยในเรื่องของการใช้นโยบายดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทมาเป็นนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจในรัฐบาลใหม่โดยล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคมที่ผ่านมานะคะนางสาวสิริกัญญาตันสกุลรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลได้แถลงความคืบหน้าการเจรจากับพรรคร่วมรัฐบาลแล้วก็ชี้แจงข้อสงสัยเรื่องนโยบายต่างๆของพรรคร่วมรัฐบาลนะคะรวมถึงประเด็นในเรื่องของเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทของพรรคเพื่อไทยด้วยนะคะโดยทางพรรคก้าวไกลเองนะคะไม่ได้ขัดข้องในเรื่องของการนำนโยบายดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทของพรรคเพื่อไทยมาใช้เป็นนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่ะจะเกิดขึ้นจริงได้ก็ต้องผ่านขั้นตอนการหารือในที่ประชุมหารือในสภาหลังจากการจัดตั้งรัฐบาลถ้าหากนโยบายดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนี้นะคะเกิดขึ้นแล้วไม่มีผลกระทบกับนโยบายอื่นๆที่ขับเคลื่อนร่วมกันเพื่อสุดท้ายได้ข้อสรุปที่เห็นพ้องต้องกันก็จะประกาศให้ผ่านรัฐสภาต่อไปนะคะก็อาจจะมีแนวโน้มนะคะที่เราประชาชนจะได้รับสิทธิ์ตรงนี้นะคะ ดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนะคะก็เตรียมพร้อมเตรียมตัวเราให้พร้อมนะคะเป็นการใช้เงินแบบเทคโนโลยีใหม่ๆนะคะเปิดใจรับนะคะเพื่อรับสิทธิ์ที่ทางรัฐมีให้นะคะตอนนี้นะคะก็อยู่ในส่วนของนโยบายเท่านั้นค่ะหากการจัดตั้งรัฐบาลเสร็จเรียบร้อยนะคะนโยบายนี้เกิดขึ้นจริงนะคะจะได้เมื่อไหร่อย่างไรและมีวิธีการใช้แบบไหนนะคะทางเพจของเราก็ไม่พลาดที่จะนำข้อมูลดีๆมาให้ทุกคนได้รับทราบอยู่แล้วค่ะเพียงแค่กดติดตามกันไว้เลยนะคะใครฟังมาถึงตรงนี้ค่ะก็ฝากกดแชร์ออกไปนะคะให้กับพ่อแม่พี่น้องคนที่เรารู้จักได้ทราบข้อมูลร่วมกันนะคะยังมีอีกหลายคนที่ยังไม่ได้รับทราบสิทธิประโยชน์ที่เรากำลังจะได้รับหรือสิทธิประโยชน์ณปัจจุบันนะคะในในเพจของเราก็มีอยู่หลายคลิปเลยนะคะที่ที่เป็นสิทธิประโยชน์ปัจจุบันนะคะที่เราต้องได้รับและหลายๆคนไม่ทราบนะคะพลาดสิทธิ์กันไปเยอะเลยทีเดียวค่ะมีความคิดเห็นอย่างไรนะคะคอมเมนต์กันไว้ได้ใต้คลิปนี้สำหรับข้อมูลดีๆในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ